รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม ความดิบและความคลาสสิกในโลกของมอเตอร์ไซค์ครุยเซอร์ ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องยนต์ที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นงานศิลปะบนสองล้อที่ถูกออกแบบให้ถ่ายทอดจิตวิญญาณของ BMW Motorrad ย้อนกลับไปถึงยุค อาร์ ห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับรูปลักษณ์คลาสสิก ทำให้ R สิบแปด เป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เหมือนใครในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายตัวถังท่อไอเสียคู่ขนาดใหญ่หรือเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ขนาดยักษ์ ทุกส่วนถูกสร้างขึ้นด้วยความพิถีพิถันและเปี่ยมไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดีไซน์ที่สะท้อนตัวตนแห่ง ยังคงใช้แนวคิดที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล R สิบแปด แต่ปรับแต่งให้ดูสปอร์ตและทันสมัยยิ่งขึ้น ตัวถังเหล็กแข็งแรงตกแต่งด้วยโครเมียมเงางาม พร้อมสีดำคลาสสิกตัดเส้นลายขาวแบบดั้งเดิม ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมให้กลิ่นอายวินเทจแต่ซ่อนเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ภายใน ส่วนเฟรมเปลือยแบบเหล็กท่อคู่และถังน้ำมันรูปทรงหยดน้ำช่วยเพิ่มความสง่างามได้อย่างสมบูรณ์แบบ การตกแต่งเบาะหนังแท้พร้อมตรา BMW ทำให้ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความหรูหราและความภูมิใจขององค์การครอบครอง พลังแห่งเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ หนึ่งพันแปดร้อยสอง ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ไม่เหมือนใคร หัวใจสำคัญของ BMW R สิบแปด คือเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ สอง สูบ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสอง ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมัน ซึ่งเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ BMW เคยผลิตมาให้พละกำลังสูงสุดถึง เก้าสิบเอ็ด แรงม้าที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดมหาศาลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่รอบต่ำเพียง สามพัน รอบต่อนาทีส่งผลให้การขับขี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว รู้สึกถึงแรงสั่นของเครื่องยนต์และเสียงคำรามที่ทรงพลังในทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง ระบบเกียร์ หก สปีดพร้อมเพลาขับ shaft drive ถ่ายทอดพลังอย่างนุ่มนวลและมั่นคง ช่วยให้ R สิบแปด ขับขี่ได้อย่าง smooth และมีความเสถียรในทุกเส้นทาง จุด เทคโนโลยีสมัยใหม่ในร่างคลาสสิก แม้จะเป็นครุยเซอร์สไตล์ย้อนยุค แต่ BMW R สิบแปด สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ระบบ เอ บี เอส แบบ Cornering ทำงานร่วมกับระบบควบคุมแรงบิด เอ เอส ซี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Control ให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่ สาม แบบได้แก่ Rain Roll และ Rock ที่ปรับพฤติกรรมของเครื่องยนต์และการตอบสนองของคันเร่งให้เหมาะสมกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ หน้าจอแสดงผลแบบอนาล็อกผสมดิจิทัลให้ข้อมูลครบถ้วน พร้อมพอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์และระบบสตาร์ทแบบ keyless ช่วยเพิ่มความสะดวกให้ผู้ขับขี่ ความรู้สึกแห่งการครอบครอง BMW การขับขี่ BMW R สิบแปด ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือประสบการณ์ระดับพรีเมียมที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความหรูและความคลาสสิกในแบบฉบับเยอรมัน เสียงคำรามของเครื่องยนต์เส้นสายตัวรถและวัสดุที่ใช้ทุกชิ้นบ่งบอกถึงคุณภาพระดับสูงสุด สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ครุยเซอร์ที่ไม่เหมือนใคร BMW R สิบแปด คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือล่องทางไกล เสน่ห์ของมันจะทำให้ทุกสายตาต้องหันมามอง เพราะนี่คือ จิตวิญญาณแห่งคลาสสิกที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถ่ายทอดสู่ยุคใหม่ได้อย่างลงตัว